สวัสดีครับทุกคน วันนี้ ผมก็พาทุกคนมาที่วัดป่าเขาล้อมนะครับ อำเภอท่าตะเกียบจังหวัด ฉะเชิงเทรานะครับ เป็นวัดป่าที่อยู่บนเชิงเขานะครับ ดูกระทิงตัวนี้ครับ วัดป่าแห่งนี้ก็ ส่วนใหญ่ครับศาลาก็เสาศาลานี้ก็ทำมาจากไม้ตะเคียนนะครับ ไม้ตะเคียนทอง ทั้งหลังนะครับ รวมทั้งพระพุทธรูปด้วยนะครับ วัวกระทิงนะครับ วัวกระทิงครับตัวใหญ่เลยครับ โอ้โห รอดนี้ได้เลยนะครับ วัดป่าเขาล้อม นี่ครับอยู่บนเชิงเขานะครับ ตรงนี้ศาลานี้ก็ชมวิวได้ นกเขาแมว เป็นพุทธโสธร ทำจากไม้ครับ ข้างหลัง ที่เป็นฉากข้างหลังนี่ก็เป็น รากไม้ใหญ่นะครับ อันนี้เป็นธรรมชาติของไม้เลยนะครับ รากไม้เนี่ย ทำเป็นฉากด้านหลังได้เลยนะครับ อันนี้หลวงพ่อโสธรนะครับ อันนี้เสาศาลานะครับ แกะสลักครับ ประณีตเลยครับตรงนี้ นี่นะครับทุกคน พวกโต๊ะเก้าอี้นี่ก็ทำมาจากไม้ต้นตะเคียนนะครับ นี่ก็เป็นรากไม้ต้นตะเคียนนะครับ ก็ เป็นแบบธรรมชาติเลยนะครับ ทาสแลกสวยงาม อันนี้ก็ รากใหญ่เลยครับ ยกมาทั้งต้นเลยครับเนี่ย เป็นพระพุทธรูปประจำวันเกิดนะครับ อันนี้ก็ ทำจาก ต้นตะเคียนนะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นพระพุทธรูป ทำด้วยไม้ทั้งหมดเลยนะครับองค์ใหญ่แล้วเราจะขึ้นไปกราบ ทำมาจากไม้นะครับ เป็น ปางนอนนะครับ ซื้อดอกไม้ธูปเทียนขึ้นไปไหว้ข้างบน ต้องเอาอะไรไปบ้างครับป้า
ดอกไม้กระทูบเลยค่ะ
ครับ
อยู่ข้างบนเลยค่ะ
ใส่ให้หน่อยนะ
ใส่แล้วเรียบร้อย จับ จับลูกก็เดินลงมาเอา
ตรงนี้ก็จะเป็นเหมือนลานธรรมนะครับ บนศาลานะครับ เป็นพระ นอนองค์ใหญ่นะครับ ทำด้วยไม้ทั้งองค์เลยนะครับสวยงามแกะสลัก วัดแห่งนี้ก็มีความพิเศษอย่างหนึ่งนะครับคือส่วนใหญ่ก็ทำมาจากไม้นะครับ ไม้ที่เอามาจากเขื่อนนะครับน้ำท่วมนะครับเป็นไม้ตะเคียน แล้วก็เอามาแกะสลักเป็นพระสร้างที่วัดแห่งนี้นะครับส่วนใหญ่นะครับ จะเป็นไม้ทั้งหมดนะครับ เป็นพระพุทธรูปปางไสยญาตินะครับหลวงพ่อพันปีศรีตะเคียนทองครับ วัดป่าเขาล้อมอำเภอท่าตะเกียบจังหวัดฉะเชิงเทรานะครับ วัดแห่งนี้ก็อยู่บนเชิงเขานะครับ อยู่ติดถนนเลยนะครับ กับหมู่บ้านนะครับไม่ไกลกันนะครับ อำเภอท่าตะเกียบจังหวัดฉะเชิงเทรา
ไม่ใช่ไม่ใช่มานี่มา
อันนี้เป็นศาลา ก็เป็นข้างบนก็เป็นลานธรรมนะครับเป็นพระ ปางสายญาตินะครับทำจากไม้ตะเคียนนะครับองค์ใหญ่นะครับ ไป
เดี๋ยวเราพี่แบงค์ก่อน
วันนี้ก็ตรงกับวันอาทิตย์นะครับ อาทิตย์ที่ 2 มีนาคม 2568 นะครับ ตอนนี้เราก็อยู่ บนศาลาครับ ที่ส่วนใหญ่ก็ทับด้วยไม้ตะเคียนนะครับ อย่าง นี่ครับเก้าอี้โต๊ะอย่างนี้ก็ทำด้วยไม้ตะเคียนนะ พระพุทธรูปนะครับ เกือบทุกองค์นะครับทำด้วยไม้ตะเคียนนะ อันนี้ก็เป็นพระพุทธรูปองค์ใหญ่นะครับ ทำด้วยไม้ตะเคียน
By implementing these strategies, companies can bridge perception gaps, improve alignment, and create a more engaged and unified workforce. To learn more about how to align workplace perceptions in your organization, download our white paper or explore our best-in-class training programs at
นี่ครับทุกคน เอารากไม้มาทั้งต้นเลยนะครับ ยังมีศาลาอยู่ข้างบนอีกชั้นหนึ่งนะครับ เดี๋ยวจะพาทุกคนเดินขึ้นไปดู นี่ครับรากไม้ตะเคียนทอง ส่วนใหญ่ทางวัดก็เอารากไม้มา ทำเป็นเก้าอี้โซฟานะครับ และพระพุทธรูปส่วนใหญ่ก็ทำด้วยไม้ ตะเคียนทองทั้งหมดเลยนะครับ นี่ครับต้นตะเคียนทองแกะสลักนะครับ งานละเอียดมากเลยครับ พระทุกองค์นี้ก็ทำจากไม้ตะเคียนทองนะครับ ก็ ลองสอบถามดูแล้วว่าวัดนี้ก็ทำได้ ประมาณ30 กว่าปีแล้วนะครับ ก็เป็นวัดที่ทำขึ้นมาได้ประมาณ30 กว่าปีก็คือตั้งแต่แรกก็คือเอาไม้ มาแกะสลักเป็นพระพุทธรูปนะครับ สร้างศาลามา ก็ หลังนี้ก็ เป็นหนึ่งใน ศาลาหลังหนึ่งที่อยู่ในวัดที่สร้างด้วย รากไม้เนี่ยดูนะครับ โอ้รากนี่ก็ เป็นรากต้นไม้ใหญ่ครับต้นไม้ ตะเคียน นี่ ส่วนฐานก็มีเอามาเสริมบ้างนะครับ แกะสลัก อันนี้ก็คือทั้งต้นเลยนะครับตรงนี้ นี่ครับ เสากลางศาลานี่ก็ ต้นไม้ทั้งต้นนะครับแกะสลัก ทุกจุดนะครับละเอียดมากครับ ครับจุดต่อไปนะครับที่เราจะขึ้นไปนะครับ เป็นเหมือนต้นไม้ใหญ่แล้วก็เดินเข้าไปในโพรงไม้นะครับ ขึ้นบนเขานะ
ตาโปค่ะยังไม่ได้เลยไปทัวร์มา เออขึ้นบนก่อน
ตอนนี้เราอยู่ใน โพรงไม้โพรงไม้ใหญ่ใช่ไหม
ยังไม่หมด เอาไงเนี่ย
ข้างบนสุดนี้ก็ยังจะเริ่มสร้างขึ้นมาอีกนะครับ อันนี้เป็นเรือ เป็นเทือกเขาแบบ ไม่ได้สูงมากนะครับเป็นเชิงเขานะครับ นี่เป็นลักษณะบริเวณวัดนะ อยู่บนเชิงเขาไม่ได้สูงมากนะครับ ชั้นบนสุดนี้กำลังก่อสร้างนะครับ น่าจะอีกเยอะอยู่นะครับ เป็นอุโมงค์บันไดนะครับ ขึ้นมาบนยอดเขา ก็ไม่สูงมากครับ ขึ้นมาประมาณ50 เมตรเองนะครับ อันนี้ก็ทำเป็น เหมือนต้นไม้ใหญ่ แล้วก็เดินเป็นบันไดขึ้นมาในโพรงไม้นะครับ ทะลุขึ้นมาบนยอดเขานะครับ สูงขึ้นมาประมาณ50 เมตร อันนี้เป็นศาลาใหญ่นะครับ ที่อยู่กลางวัดนะ เป็นวัดป่านะครับ วัดป่าที่ ล้อมรอบด้วยภูเขานะครับ นี่ก็อยู่บนเชิงเขาไม่ได้สูงมากนะเป็นถนนขึ้นมา ประมาณ100 เมตรครับ ขึ้นมาถึงวัดก็ประมาณ100 เมตรนะครับ เป็นเชิงเขานะครับ แล้วกำลังสร้างอยู่ข้างบนนี่อีกเป็นชั้นสุดท้ายชั้นข้างบนสุดนะครับ ก็สวยนะครับ เป็นส่วนมากก็เป็น พระพุทธรูปกับพวกศาลาเสาศาลา โต๊ะม้านั่ง พวกนี้ก็ทำด้วย ต้นตะเคียนทองทั้งหมดครับ เป็น ของที่ชาวบ้านบริจาคมานะครับ ก็เอามาจากอ่างเก็บน้ำด้วยส่วนหนึ่งอยู่ใกล้ๆนี้เองครับ อ่างเก็บน้ำ น้ำท่วมก็เอามาทำเอาพวกต้นไม้มาทำ ประโยชน์นะครับ เดี๋ยวไว้พบกันใหม่ในวิดีโอหน้านะครับทุกคน วันนี้ลาไปก่อน สวัสดีครับ